โรงแรมพัทยาปาร์คนะครับ
สวัสดีครับผม EP นี้นะครับเราอยู่ที่พัทยาครับผม การมาพัทยาเนี่ยสามารถมาได้หลายเส้นทางนะครับหนึ่งในเส้นทางที่เลือกมาในวันนี้คือการนั่งมินิบัส มาจากหมอชิตนะครับ ผมจองผ่านไลน์นะฮะจองผ่านไลน์คือคุยไลน์กับเขาก่อนคือ add เบอร์ไว้นะฮะ ก็เริ่มจาก add ไลน์นะฮะก็นี่เลยครับ search เข้าไปนะครับผมแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์นะฮะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยก็คือเนี่ยตรงนี้ฮะก็จะเป็นหมอชิตพัทยานะครับเพิ่มเพื่อนเข้าไป ก็พิมพ์สอบถามนะฮะว่าผมจะเดินทางนะฮะรอบกี่โมงแล้วก็บอกว่ากี่ที่ฮะเราบอกชื่อบอกเบอร์โทรของเราไว้นะฮะ แล้วเขาก็จะถามว่า เราจะลงตรงไหนเพราะว่าการที่ลงต่างสถานที่กันนะมันจะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับ150หรือว่า160อย่างเงี้ยนะฮะเราก็บอกสถานที่ที่เราจะลงนะฮะแล้วก็นัดรับตั๋วนะฮะ ก็มารับตั๋วที่ ขนส่งตรงนี้ สถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็กนะครับจตุจักรอาคาร 4 ช่อง 5 นะครับอยู่ตรงข้ามหมอชิตเลยนะครับ
คือในส่วนของช่อง 5
ก็ทางด้านซ้ายมือ
ช่อง 5 ถูกไหมฮะช่อง 5 ที่จะไป พัทยา
ไอ้ป๊อกจองไอ้ป๊อก จองไว้เนี่ย
ใช่ครับ
เอาไปป้าเลยของพี่
ผมจองไว้เนี่ยฮะ
จองกี่โมงฮะ
บ่าย 2ฮะ
บ่าย 2 โมงกี่ที่ที่โทรที่จองที่ใช่ไหม
ที่เลยฮะ
ได้ได้
ครับผม อันนี้คือไปลงที่แหลมบาลีไฮ
จอดท่าเรือเลยพี่
ท่าเรือครับผม
ขากลับที่ตัวผมเหมือนเดิม
อ๋อ
มีรถกลับไปรับตรงนั้นด้วย
โอเค แล้วในส่วนของตรงนี้ผมขึ้นรถตรงไหนครับ
นี่ฮะ ช่องจอดที่อยู่นี่ใช่ไหมอยู่ข้างในนู้นน่ะ
อ๋อ
มันจะมีช่องเห็นทุกตัวครับว่าเลข129
โอเคฮะ
บ่ายโมงครึ่งพี่ไปรอนู่นเลยก็ได้เพราะตอนนี้ผมจับเวลารถมันเข้าก่อนครึ่งชั่วโมงตลอดเลย
โอเคฮะขอบคุณมากครับพี่ครับผม อ๋อนี่ไง เดี๋ยวละ
ตั๋วที่ได้จะมี2ใบนะฮะเป็นคู่กันมาแบบนี้นะครับเอาไว้ยื่นตอนขึ้นรถนะครับ ใบที่เป็นสลิปเนี่ยจะเป็นใบเสร็จนะครับระบุที่นั่งข้างรถไว้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาออกนะฮะ ใบสีเหลืองเอาไว้ยื่นให้คนขับรถนะครับอย่าทำหายนะครับที่นั่งที่ได้เนี่ยคือ16 17นะฮะ แต่ว่าต้องบอกงี้ว่าผมก็ไม่รู้นะมันไม่ได้มีการ fix ที่นั่งนะฮะพอขึ้นมาเนี่ยก็คือจับจองเลือกที่นั่งได้เองเลยนะครับ สุดท้ายก็ได้นั่งหลังสุดเลยนะฮะ การเดินทางมาพัทยานะก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงประมาณนี้นะฮะขึ้นอยู่กับว่า คนที่เดินทางกับเราในรถคันนั้นนะฮะลงตรงไหนบ้าง อย่างผมเนี่ยผมก็จะลงที่พัทยาใต้นะฮะก็ ไม่รู้จุดตำแหน่งที่ชัดเจนว่าตรงไหนนะฮะซึ่งผมจะมาที่โรงแรมแห่งนี้นะคือโรงแรมพัทยาปาร์คนะฮะซึ่งคนขับนะฮะก็จะจอดตามที่ลูกค้า บอกไว้นะฮะซึ่งเขาก็จะจดไว้แหละว่าจะลงตรงไหนอะไรยังไงบ้าง คนขับจอดให้ผมลงที่แยก3นะฮะ พัทยาซอย7นะฮะแล้วก็เดินเข้ามาในโรงแรมนิดนึงฮะประมาณเข้าในซอยประมาณสัก200-300 เมตรประมาณนี้ฮะก็เดินเข้ามา อันนี้บรรยากาศโรงแรมนะครับแล้วก็หอคอยที่จะไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นนะฮะมาถึงก็เข้าที่พักนะฮะ ล็อบบี้ใหญ่มากเลยนะครับสามารถลงมานั่งเล่นตรงนี้ได้โหส่วนตัวมากๆเลยทีเดียวคืนละ 1,600 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะรวมในส่วนของ สวนน้ำด้วยนะฮะ สวนน้ำปกติราคาประมาณค่าเข้าสวนน้ำจะประมาณ 200-300 ใช่ไหมฮะตรงนี้คือเขาก็รวมเรียบร้อยไว้แล้วนะฮะจะไม่มีบวก service หรือว่าบวกอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือราคาในเน็ตเลยนะครับผม
อาหารเช้าจะอยู่ด้านในนะคะ เปิด 6 โมงเช้าถึง 10 โมง ส่วน Wi-Fi ลูกค้า search แอปพัทยาปาร์คนะคะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าห้องพักนะครับเอากระป๋องกระเป๋ามาเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราพักผ่อนนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปที่ระเบียงเดี๋ยวประมาณ 4:30 นะฮะเราจะขึ้นไปถล่มบุฟเฟ่กัน ผมชอบโซนระเบียงมากๆเลยนะครับตรงนี้สามารถมองเห็นสวนน้ำได้นะฮะมองเห็นทะเลนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวแล้วก็ไกลๆมุมโน้นเลยนะฮะตรงโน้นก็จะเป็นเกาะล้านนะครับด้วยระเบียงที่กว้างตรงนี้นี่รับลมเย็นสบายมากๆครับ จริงๆมาที่โรงแรมแห่งนี้ประมาณหลายครั้งนะ 3-4 ครั้งแล้วนะครับก็ยังประทับใจอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่โรงแรมใหม่เนาะแต่ว่าก็เป็นโรงแรมที่มีสวนน้ำด้วยนะฮะแล้วก็ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็มีเรื่องของอาหารอะไรต่างๆแล้วก็การบริการเขาก็ดีนะครับ มื้อเย็นนะฮะก็ต้องบุฟเฟ่ที่นี่เลยนะครับบุฟเฟ่นานาชาติที่ชั้น 52 นะครับ
ขอทราบชื่อที่โอนเข้ามาค่ะ
บุฟเฟ่ต์นะฮะถ้าเกิดใช้คูปองเนี่ยถ้าพักที่นี่นะฮะจะได้ส่วนลดเหลือคนละ 450 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหนะฮะตรงนี้เนี่ยกุ้งนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดซีดปากมากๆเลยทีเดียวนะครับมีอาหารไทยจีนมีซาซิมินะฮะผลไม้นะฮะเยอะจริงๆนะครับบอกเลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับแล้ววิว 360 องศานะครับสามารถมองพัทยาได้โดยรอบนะฮะหาดจอมทงจอมเทียนนี่คือวิวดีมากๆนะครับในตอนกลางคืนนะครับแล้วก็มีคนที่ไปตกหมึกด้วยนะฮะโอ้บรรยากาศฟินสุดๆก็ลงไปเล่นที่สวนน้ำนะฮะวันนี้วันที่2นะครับตรงนี้พี่กระเทยบอกว่าทางเข้าไปทางนี้นะฮะพี่กระเทยบอกอีกนะว่าสวนน้ำที่นี่สนุกมากๆเลยทีเดียวและตรงนี้ห้องน้ำก็สะอาดด้วยนะครับอ้อ confirm นะฮะ มุมนั้นคือล็อกเกอร์ฝากของแล้วส่วนตรงนี้ก็คือร้านอาหารนะครับรสชาติอาหารส้มตำไก่ย่างอร่อยทุกอย่าง ในสวนน้ำตรงนี้มันจะมีโซนเด็กด้วยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้ผมมาแย่งเด็กเล่นนะครับ ตรงสวนน้ำที่มีรั้วอยู่สามารถออกไปเดินเล่นชายหาดได้นะครับจะมีประตูเล็กๆอยู่นะครับซึ่งมีรปภ.ดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับเราสามารถออกไปได้นะ วันที่ผมเข้ามาพักที่พัทยาปาร์คเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะฮะฝนก็ตกปรอยๆเป็นระยะนะครับซึ่งมันทำให้อากาศที่นี่เนี่ยเย็นฉ่ำๆสุดๆเลยนะครับเตียงผ้าใบร่มนะฮะตรงนี้สามารถมาจับจองได้ฟรีนะครับแต่ต้องบอกว่าด้วยปริมาณคนที่น้อยเนี่ยทำให้เรานะครับสามารถครอบครองสวนน้ำส่วนนี้นะครับเป็นของเราได้เต็มที่เลยทีเดียวนะครับ
น้ำโอ้โหน้ำก็ น้ำไม่ลึกนะฮะ เท่านี้เอง สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างผมนี่ก็คือสบายเลยนะฮะก็มาเล่นได้เด็กๆก็เล่นได้ปลอดภัยนะครับตรงนี้นะฮะก็จะมี lifeguard นะครับ lifeguard มากๆเลยนะครับ <laughs> มาบอก คุณ เล่นเรื่อยเปื่อยมาก ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะมี lifeguard เนี่ยดูแลความปลอดภัยนะฮะหลายจุดเลยทีเดียวครับผม วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ
สวนน้ำที่นี่เป็นน้ำวนลอยตัวสนุกมากเลยนะครับ
เพื่อ ตรงโน้นก็จะเป็นตัวสไลเดอร์นะฮะ
วันที่ 3 นะครับผมกับบุฟเฟ่อาหารเช้านะครับลายอาหารค่อนข้างใหญ่นะฮะอาหารเยอะมากๆนะครับมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับยังพอมีเวลาก็เลยเรียกแกร็บไปคาเฟ่ใกล้ๆกับรุ่งเรืองทัวร์นะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับชื่อ Stir It House เรียบๆง่ายๆนะฮะและเจ้าของร้านก็เป็นกันเองมากๆเลยทีเดียว
ที่เหลือก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นโทนผลไม้หมดเลยครับแล้วก็คั่วมาค่อนข้างอ่อน
อ๋อเป็นพวก
มีตัวนี้ที่ ไม่ได้เปรี้ยวมากแต่ก็เปรี้ยวกว่าตัวนี้เยอะอยู่
กาแฟดีบรรยากาศได้ปิดทริปนี้โดยสมบูรณ์แบบ ผมกลับโดยรุ่งเรืองทัวร์นะครับปลายทางที่หมอชิตนะฮะเที่ยว 4 โมงตรง เป็นไงกันบ้างครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ EP นี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ